สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ก็มีเกมในเด็ดมาให้ชมเหมือนกับทุกๆวันนะครับ เกมคู่แรกเป็นการดวลกันระหว่างท่านเซียนซ้อมเจอกับท่านเซียนกัน เกมนี้ท่านเซียนซ้อมหมากหงายนะครับ ส่วนท่านเซียนกันหมากรูปสีหยกนะครับ นี่ครับชมก่อนว่าสุดยอดว่างั้นน่าจะรู้จักกันดีหรือเปล่า อันนี้เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นเอาคะแนนนะครับ สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะไม่มีคำว่ารวมแรงนะครับ ในโหมดเล่นเอาคะแนนเนี่ยมันจะเป็นคู่แข่งที่สูสีกันมากนะครับ ในระดับที่คะแนนใกล้เคียงกันนะครับ แต่สำหรับโหมดเล่นเอาเหรียญขึ้นอยู่กับว่าเราลงเหรียญเท่าไหร่นะครับ จะเจอคนระดับลงเหรียญเท่านั้น แต่ส่วนมากคู่แต่ส่วนมาก ผมก็จะบันทึกแค่โหมดนั้นมานะครับ โหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ เดินไวดีครับ อันนี้บางทีใช้เวลานานขี้เกียจรอ กลัวบางคนเหงาหลับก่อน แค่เสียงผมก็ง่วงนอนพอแห้งแล้วนะครับ
Hmm.
คิดนานครับท่านเซียนแคน เดินหมายเลขไหนดีคิดไปปุ๊บปุ๊บเดินไปต่อทิ้งเลย คิดกันไกลมาห้าตัวเท่ากันครับ ชิงไวชิงพริบ ช่วงกลางกระดาน
Hmm.
ขึ้นสิบแปดไหมสิบแปดถ้าเขาต่อมาสิบเจ็ดไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ต่อครับ มาฝั่งนี้ได้เปรียบกว่าว่างั้น เข่าฮอตได้กินหนึ่งตัว แต่จะเป็นฟรีหรือเปล่าอ๋อไม่ได้กินครับ หลบทัน ถามไปยี่สิบสองต่อไหมอืม
Hmm.
เดินถ้าเดินไปยี่สิบสองน่าจะตันหรือเปล่าอืมกว่าโดนกว่ามีคนซ่อนอยู่หรือว่าจะเดินสิบเจ็ดมาอีกตัวหรือเปล่า
Hmm.
จับหมายเลขสิบสามแล้วเดินสิบเจ็ดต่อ ไม่ครับ โอ้โห โดนสองครับ นี่ครับ กลซ้อนกลครับ แหมฆ่าตัวเองชัดๆครับเกมนี้ก็เป็นท่านเซียนกันนะครับ เอาชนะไป คู่แข่งก็ยอมแพ้ไปนะครับ นี่ครับใช้อาวุธก็ต้องระวังด้วยครับ บางทีมันโดนตัวเองครับเมื่อกี้ เหมือนกำลังจะทิ่มแทงเขานะครับ พลาดมาโดนตัวเองเจ็บหนักเลย ผมก็ได้แต่บอกนี่แหละครับ บอกคนอื่น แต่ตัวเองทำไม่ได้นะครับ ยังคิดเร็วเดินเร็วอยู่ครับ แต่ก็ เดินพลาดนะครับ
Hmm.
เข้าสิบเก้าไม่ได้ครับ ถ้าเข้าสิบเก้าเสี่ยงกันขึ้นสิบห้าเลย แล้วก็ให้เลือกกินเลยครับ ว่าจะกินฝั่งไหน ส่วนมากก็พลาดกันยากครับ
Hmm.
จังหวะนี้ตันหรือว่าจะเดินหมายเลขสิบเก้า แย่ไปสิบสี่ไหมอ่าไม่เอา ได้ฟรีแล้วหนึ่งตัว เข้าฝั่งไหนดีครับ หืม ทำไมครับ โอ้โห เฉียบคมอีกแล้วครับ ท่านเซียนกัน แม่พลาดนิดเดียวตลอดครับ ท่านเซียนซ้อม เหมือนว่าเกมแกจะเล่นมาดีแล้วนะครับ พลาดแค่นิดเดียวจริงๆนะครับ โดนตลอดนะครับ โดนคน ที่ซ่อนอยู่ พอจบไปนะครับ เป็นท่านเซียนกันเป็นฝ่ายชนะไป มาชมคู่ต่อไปกันเลย อันนี้ท่านเซียนโล่นะครับ หมากง่วง เจอท่านเซียนกัน หมากสี สีหยกนะครับเขาคิดนานครับบางทีลืม นี่แกน่าจะเล่นช่วงกลางวันนะครับท่านเซียนกันก็เลยไม่ค่อยมีผู้ชม แต่ถ้าเล่นแบบทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยผู้ชมเยอะครับ เพราะว่าคนส่วนมากเขาว่างเวลานี้กันนะครับ นอกจากผมนี่แหละครับไม่มีเวลาทำงานที่ตายตัว ก็จะเข้ามาในแอปตลอดสอดส่องดูผู้เล่น
อืม
สำหรับใครที่เห็นฟอร์มใครดีๆเด็ดๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะไปสอดส่องแล้วก็เอามาให้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ท็อปสิบนี่ก็เปลี่ยนหน้ามาเยอะนะครับ ไม่คุ้นเคยกันเลยทีเดียว แต่ก็พอขึ้นท็อปสิบแล้วไม่ค่อยเห็นเล่นกันนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ จังหวะนี้ขึ้นหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดโดนนะครับ เอาไงต่อครับท่านเซียนกัน แก้ปัญหานี้ยังไงดี ปล่อยเดินสิบสามดีกว่าไหมอ๋อเดินสิบสี่แย่ไปยี่สิบเจ็ดแต่ก็ไม่น่าจะเข้าฮอตได้ครับ อ๋อ มีอีกตัวครับ อยู่ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับ เดินไปหมายเลขเจ็ดดีไหม เพื่อที่จะให้เขากินทิ้งไปหนึ่งตัว
อืม
แล้วก็ เมื่อกี้เรียนหมายเลขเจ็ดน่าจะ work กว่านะครับ พลาดเลย เชื่อผมได้ดีทุกคนนะครับ โม้ไปใหญ่เลยเหรอ ตัวเองยังเอาตัวไม่รอด เขียนไปหนึ่งไม่เข้าฮอต เข้าฮอตไม่ได้ครับ อย่าไปสิบหกนานไง ยอม เฮ้ย หมดเวลานะครับ เกมแรกของคู่นี้เป็นท่านเซียนกันนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป ชมเกมที่สองกันต่อ นี่ครับ มีผู้เข้าชมด้วยครับ สามคนครับ ดูสดออนไลน์พร้อมกัน อันนี้เป็นโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ สังเกตฝั่งซ้ายมือดีๆ จะมีคำว่าแหลกรวม จริงๆ ยาวๆไปอีกมันจะมีพวกธงอะไรให้กดยอมแพ้ได้นะครับ แล้วก็มีพวกอีโมจิใส่สติกเกอร์ส่งหากันได้ แต่ผมบังเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้กระดานหมากฮอสจะได้อยู่ตรงกลางพอดี เพื่อความสวยงามและความสบายใจของผมนี่นะครับ อืม ปล่อยให้กินครับ โอ้โห เฉียบคมครับ มาต่อสองที่หลัง โอ้โห กดยอมไปแล้วครับ แต่ก็น่าจะสูสีกันอยู่นะครับ อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อย แค่ยอมไป ก็เป็นท่านเซียนกันอีกแล้ว เป็นฝ่ายชนะไปสองเกมรวด มาชมคู่ต่อไปกันเลย อันนี้ท่านเซียนมาหมากง่ายนะครับ เจอกับท่านเซียนกัน แฟนคลับก็ยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ สามคน วันนี้ท่านแกจะเอาอันดับหนึ่งอันดับสองไม่ยากนะครับ แต่น่าจะเล่นคำๆสนุก ไม่ได้ยึดติดนะครับ ต่อสอง เข้ามุม ขึ้นยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเดหรือจะแย่ยี่สิบสี่ทิ้ง กักไว้ ถ้าเดินหมายเลขแปดโดนสามนะครับว่าแย่ไปที่ยี่สิบห้า แล้วฉีกหลบไปยี่สิบแปดปึ๊บเข้ากินไปตกสิบหกปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามนะครับ เป็นกลอีกกลหนึ่งนะครับ เห็น ระดับเซียนเขาทำบ่อยนะครับ แต่ผมไม่เคยทำหรอก นี่ครับ โดนสอง ไม่ติดกลสามก็เอาสองก็ยังดีว่างั้น ได้เปรียบแน่นอนครับ อยู่ตำแหน่งใกล้ จะเข้าฮอตแบบนี้ ไม่น่าจะรอดครับ ปล่อยทิ้งไปหนึ่ง ไงต่อครับ เข้ามุมไว้ก่อน จับกินไม่ได้ครับ นายจะเดินรอไปเรื่อยๆครับ จบครับแบบนี้ โซ่ต่อครับ วินาทีสุดท้าย สปิริตนักกีฬา ก็เป็นท่านเซียนกันนะครับ ที่เอาชนะไปได้ในเกมแรก เรามาลุ้นเกมที่สองเอาใจช่วยท่านเซียนมากัน เล่นข่าวว่าหมากฮอสนี่เขาจะจัดแบบ e-sport คล้ายๆแบบ อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีคนเล่นเยอะ เห็นเขาการรับสมัครอยู่ ในเพจนะครับ แบบจะทดลองดูก่อนนะครับ ถ้า work เขาก็จะ เล่น แข่งแบบจริงจังนะ ลองสมัครเล่นกันดูนะ มันเป็นเกมกีฬาที่ อะไรอะ ผมก็ไม่พูดไม่ถูกนะ เป็นแบบกีฬาพื้นบ้านนะครับ ที่ควรอนุรักษ์เอาไว้
Hmm.
หมากสี่ห้า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเกมนี้ สู้ต่อจนวินาทีสุดท้ายไหม หรือว่าจะยอม กดยอมไปแล้วนะครับ เป็นท่านเซียนกันนะครับ ที่เอาชนะไปได้สองเกมรวดนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับคนนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ